สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับ ก็วันนี้ช่างต่ายจะมา รีวิวงานซ่อมนะครับ เป็นการซ่อมบานพับนะครับของตัว notebook นะครับ ตัวนี้เป็น Dell นะครับผม ก็นี่นะครับ ดูใกล้ๆก็จะเป็น <coughs> ตัวนี้จะเป็นเบ้ายึดน็อตนะครับ ทีนี้เบ้ายึดน็อตเนี่ยมันจะติดอยู่กับพลาสติกนะครับ ตัวพลาสติกทีนี้ เวลาผ่านไปเนี่ยใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดพลาสติกนะครับแตกนะครับ เกิดจากการที่เราใช้งานนะครับ ปิดเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะแตก แล้วมันทำให้เวลา เราเปิดฝาจอนะครับ มันก็จะทำให้ฝาจอเนี่ยหักนะครับ นี่เป็นเพราะว่าสาเหตุมาจากตัว พวกตัวยึดน็อตนะครับ มันแตกมันทำให้น็อตล็อกไม่อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันเป็นประจำนะครับใน notebook อันนี้ก็ผมนะครับก็ทำการ ซ่อมใหม่นะครับนี่ ตัวนี้ผมก็จะทำการ ใส่กาวเข้าไปนะครับ นี่ หล่อกับตัวเบ้าพลาสติกขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีความแข็งนะครับ ตัวที่ผมซ่อมไป ลักษณะการซ่อมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ อันนี้สองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวาที่แตก อันนี้คือซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะทำการประกอบนะครับผม ก็อันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเปลี่ยนทั้งจอเปลี่ยนทั้ง top case นะครับ ก็คือเราสามารถซ่อม ตัวนี้ได้นะครับ แก้ไขได้อยู่ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ช่างต่ายครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ วิธีการซ่อมของทางร้านนะครับ ว่าซ่อมยังไง ก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ